ค่ะก็มีอาการไมเกรนค่ะปวดศีรษะค่ะบางครั้งเนี่ยเวลามีประจำเดือนเนี่ยค่ะก็มีอาการปวดท้องมากๆเลยปกติเนี่ยค่ะเราก็จะกินยาแผนปัจจุบันเนี่ยค่ะก็หายบ้างไม่หายบ้างทีนี้เนี่ยเราก็เลยลองมาหาวิธีการรักษาจนมาเจอแพทย์แผนจีนค่ะคุณหมอก็แนะนำว่าการฝังเข็มเนี่ยเป็นการรักษาที่ต้นเหตุไม่ต้องกลับไปทานยาแผนปัจจุบันอีกเลยทีนี้ก็มาครบเลยค่ะทั้งปวดหัวไมเกรนปวดท้องประจำเดือนหน้าใสไร้สิวค่ะมาครบเลยการรักษาเนี่ยเราก็จะมีการฝังเข็มค่ะกัวซาหน้าแล้วก็มาร์กหน้าด้วยยาจีนค่ะจะบอกว่าดีมากเลยค่ะดีเลยค่ะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกส่วนการฝังเข็มนะคะคือเจ็บนิดนึงค่ะหรืออาจจะแทบไม่ได้รู้สึกเลยด้วยซ้ำค่ะเหมือนการมาสปาค่ะพอเข้ามาที่คลินิกแล้วจะมารักษาไมเกรนก็เจอคนไข้มารักษาความสวยความงามทีนี้เราก็ผู้หญิงอะเนาะรักสวยรักงามก็เลยทำทั้งสองอย่างไปเลย